สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ จากกบต้มนะครับสู่ Great Depression ได้อย่างไร ปัญหาเศรษฐกิจโลกนะครับที่เติบโตช้ายังไม่สามารถกลับมาเป็นปกตินะครับเหมือนก่อนโควิด สิบเก้า มีผลทำให้เศรษฐกิจไทยเติบโตช้าต่ำกว่าศักยภาพเดิมที่เคยเป็นมาเช่นกันนะครับที่ราว สี่เปอร์เซ็นต์ ก่อนเกิดโควิด สิบเก้า ปัญหานี้รุนแรงขึ้นนะครับเมื่อพบปัญหาเชิงโครงสร้างภายในของเราเอง นั่นคือการกระจายตัวของรายได้ที่ไม่ดีนะครับระหว่างอิลิทกับชนชั้นกลางและล่าง ซึ่งประเทศเรานะครับก็ติดอันดับความเหลื่อมล้ำนะครับทางรายได้และก็ความมั่งคั่งเนี่ยเบอร์ต้นๆนะครับของโลกเนี่ยเช่นเดียวกัน ในช่วงปีนะครับ สองพันสิบเจ็ด นะถึง สองพันสิบแปด นะหรือว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ การเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยเนี่ย ยังคงอยู่ในศักยภาพนะครับราว สี่เปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าหลังจากปี สองพันสิบเก้า เป็นต้นมาเมื่อพบกับการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า การเจริญเติบโตนะของบ้านเรานะครับ ก็ตกไปนะครับเหลืออยู่ราวๆแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งต่ำกว่าศักยภาพปกติ จึงเรียกได้ว่าเกิดสภาวะที่เรียกว่า depression นะครับ หรือการตกต่ำซบเซา มาพิจารณาดูกันนะครับว่าเมื่อสภาวะเศรษฐกิจไทยเข้าสู่สภาวะ depression นะครับ ซึ่งผมก็เรียกว่ากบต้มแล้วกัน ในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม และยังถูกซ้ำเติมนะครับด้วยปัญหาทางเศรษฐกิจโลกนะครับ อย่างสงครามการค้า นะสหรัฐที่ประกาศออกมาและความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ในยุโรปแล้วก็ในตะวันออกกลางนะจึงทำให้คาดการณ์ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะครับ การเติบโตทางเศรษฐกิจไทยเนี่ยอยู่แค่ราว หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เรียกว่าเข้าใกล้ Great Depression คือการตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่นะครับทางเศรษฐกิจนะ ของบ้านเรานะครับก็จะเกิดขึ้นนะ คราวนี้นะครับจะเกิดอะไรขึ้นนะครับกับประชาชนคนส่วนใหญ่ของประเทศนี้นะถ้าเข้าสู่สภาวะ Great Depression ย้อนดูการเติบโตไทยที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อมีความเหลื่อมล้ำทางรายได้นะแตกต่างกันร้อยเท่าระหว่างอิลิทกับชนชั้นกลางและล่างนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับค่ารายได้เฉลี่ยของประชาชนเนี่ย จะอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่นะค่ารายได้เฉลี่ยนะครับของอิลิทเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งค่าเฉลี่ยรายได้ประชาชนที่ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันนะยังสูงกว่าเงินเฟ้อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เป็นเป้าหมาย นะของธนาคารแห่งประเทศไทยนะแล้วก็เป็นเป้าหมายเงินเฟ้อนะที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงเวลานั้น แปลว่านะครับย้อนไปในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด เนี่ยหรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ คนไทยส่วนใหญ่ยังสบายๆชิลๆอยู่นะไม่รู้สึกเดือดร้อนอะไรมากมายนักนะครับเพราะว่า การเติบโตของรายได้เฉลี่ยของชนชั้นกลางและล่างมันสูงกว่าเงินเฟ้อนั่นเองนะฮะ คราวนี้นะครับ พอมาในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยคาดการณ์การเติบโต นะครับของไทยที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อมีความเหลื่อมล้ำแตกต่างกันร้อยเท่านะครับระหว่างรายได้ elite กับชนชั้นกลางและล่างเนี่ยจะเห็นว่าค่าเฉลี่ยรายได้ประชาชนเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ค่าเฉลี่ยรายได้ของ elite เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งค่าเฉลี่ยรายได้ของประชาชนมันต่ำกว่าเงินเฟ้อไทยนะที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ แปลว่าอะไรครับแปลว่ามีโอกาสที่คนไทยเกินครึ่งของประเทศเนี่ย ที่จะประสบปัญหาความเดือดร้อนนะทางการเงินการหารายได้ไม่พอนะครับแล้วก็รายจ่าย นะครับที่มากขึ้นและจะถูกกลืนกินนะครับด้วย Great Depression นั่นคือขณะนี้นะครับในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเราเสี่ยงเกิด Great Depression คือสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่นะครับ ที่หนักกว่าสภาวะกบต้มนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม นะครับ เพราะว่ากบต้มนะกำลังจะตายนะครับ หากมันโดด ออกจากน้ำร้อนไม่ทันเสียแล้วนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ